สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปั้นแป้ง ทำดินญี่ปุ่นนะคะ เป็นดินเทียม นะคะ ดินเทียม อุปกรณ์ในการทำผสมก็จะมี หนึ่ง มีแป้งข้าวเหนียว นะคะ แล้วก็มีกาว กาว ที โอ เอ นะคะ แล้วก็เกลือ อันนี้เราใส่ภาชนะนี้ไว้เกลือนะคะ แล้วก็ oil น้ำมัน baby oil นะคะ หาซื้อทั่วไปนะคะ ตามร้านเซเว่นก็มี แล้วก็เป็นโลชั่น นะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำส้มสายชู ถ้าใครมีน้ำมะนาวก็ใช้แทนได้นะคะ แล้วก็ตัวซีล นะคะ ตัวแรปซีล ภาชนะก็จะเป็น ถ้วยตัวผสมนะคะ ช้อนคน นะคะ ถ้วยตวง นะคะ อ่า ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มกันเลยละกัน ขั้นตอนแรกนะคะ นำภาชนะที่เราจะต้องใช้นะคะ สำหรับที่จะใส่ไมโครเวฟได้ เราทำสูตรใส่ไมโครเวฟนะคะ เพื่อให้แป้งตัวนี้แข็งตัว นะคะ ใช้ภาชนะ แล้วก็ใช้ถ้วยตวง ขนาด แปด ออนซ์ อันใหญ่สุดนะคะ ขนาดนี้ นะคะ ตวงแป้ง หนึ่งถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวง เนี่ยค่ะ ก็จะเต็ม เสร็จแล้วก็ขนาดนี้นะคะ เก็บอันนี้เราจะเก็บอันนี้ไว้ก่อน นะคะ หนึ่งถ้วยตวง มาได้แล้ว เราก็จะผสม สูตรต่อไปผสมกับตัว กาว นะคะ ขนาดเท่ากัน หนึ่งถ้วยตวง แปดออนซ์เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะบีบออกมา หนึ่งถ้วยตวง วันนี้เราใช้สูตรเยอะหน่อยนะคะ อุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบ นี่ใช้คุ้มมากเลย น้องๆไม่เข้าใจตัวไหนก็สอบถามใต้คลิปได้นะคะ บีบออกมาให้หมด นี่ช้อนอันเล็ก นี่จะหมดแล้ว ช้อน มีผู้ช่วยนะคะวันนี้ ลูกสาวคนสวย เราก็ใช้ให้หมดนี่เลย หนึ่งถ้วยตวงเหมือนกัน
ปรุงฝั่งนี้ดีกว่า อืมพอใช่ไหมพอนะ
นี่ ก็ใส่ให้เต็มเลยนะคะ หมดพอดี ก็เอาส่วนผสมให้เต็มนี้แหละ เลอะมือพี่เจนนี่ไปหน่อย ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ตัวกาวแล้วนะคะ เราก็เอามาผสมกับตัวเนื้อแป้งที่เราจัดเตรียมเอาไว้ มีเสียงไหม อ่า ใส่ให้หมด ก็ขูดออกมาให้หมดเลยนะคะ อาจจะค้างอยู่ ผสมเข้ากับตัวเนื้อแป้งที่เราเตรียม เดี๋ยวเราก็จะทำการคน คนให้เข้ากัน นี่นะคะ เราก็จะคนเนื้อแป้งให้เข้ากับตัวกาว เนี่ยค่ะ น้องๆก็คนค่อยๆคนนะคะ มันแป้งเนี่ยจะเนื้อจะฟุ้งนิดนึง เขาจะปลิวได้ เลอะทำให้เลอะเสื้อผ้าได้ เวลาทำต้องเอาอะไรรองที่โต๊ะไว้ คุณแม่จะได้ไม่ดุนะคะ ก็คน เดี๋ยวเราคนเสร็จแล้ว แล้วเรามาดูกันนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เมื่อเราผสมตัวเนื้อแป้งกับเนื้อกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เข้ากันได้ดีเท่าไหร่ ทีนี้เราจะเติมส่วนผสมขั้นตอนต่อไปเลย ก็คือเราจะใช้ตัวน้ำส้มสายชูนะคะ เราจะใช้ประมาณสอง ก็หนึ่งถ้วยเล็กเนี่ยนะคะ หรือสอง สองออนนะคะ หรือจะเยอะไปอ่ะ สองออนใส่เข้าไปนะคะ สองออน เสร็จแล้วเราก็จะคนเหมือนเดิมนะคะ คน คนให้เขาเข้ากัน คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ยังเริ่มเหนียวขึ้น เพราะเป็นแป้งข้าวเหนียว ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆก็อาจจะผสมแป้งข้าวโพดลงใช้แทนก็ได้นะคะ ต่อมาเราก็ใช้ เบบี้ออยล์ ขนาดสองออนนะคะ เพื่อให้เขาลื่นขึ้น เยอะนะเนี่ย แล้วเราก็ผสม เดี๋ยวเราผสมให้เข้ากันนะคะ เรามาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ต่อมานะคะ เราก็จะผสมตัวเกลือไปหนึ่งออนนะคะ หนึ่งออน ผสมตัวเกลือไปด้วย เหลือหน่อย <laughs> หนึ่งออน แล้วเราก็ทำการคนให้เข้ากัน ตัวเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อแป้งไม่บูดง่ายนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จ เดี๋ยวเรามาจะดูกันอีกทีนึง ว่าผสมแล้วจะเป็นยังไง ค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ สิบห้าวิ สิบห้าวิอยู่ไหนเอ่ย อันนี้มันสิบวิ สิบสอง แล้วเอาหนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็เท่ากับสิบวิ เราจะสิบห้าวิ แล้วเราออกมาคน แล้วก็ออกมาคน นะคะ พอครบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อออกจากไมโครเวฟแล้วเป็นยังไง
โอเค
ต่อมานะคะ เราก็จะทำการใช้แรปนะคะ ปูนะคะ ปูพื้นบริเวณที่เราจะทำการนวดแป้งนะคะ แล้วก็ยึดด้วยเทปกาวเอาไว้ตามที่เราสะดวกนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำแป้งที่เราเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะ ออกมาก่อนอื่นลืมไปโทษทีค่ะ เราต้องทาต่อมานะคะ เมื่อเราทำการปูพื้นแรปเรียบร้อยแล้ว เราใช้ตัวตัวโลชั่นนะคะ บีบใส่มือนิดนึง ใส่พื้นที่ที่เราจะทำการนวดนิดนึง เพื่อไม่ให้เขาตัวแป้งติดกับตัวตัวพื้นนะคะ ที่เราจะนวด เราก็ทาให้บริเวณรอบเลย แล้วก็ทามือด้วยนะคะ เพื่อทำการนวดได้ง่ายขึ้น ขออนุญาตถอดแหวนก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวแป้ง ที่เราการทำการเข้าไมโครเวฟแล้ว
นางตี
นะคะ ลงบนบริเวณที่เราจะทำการนวด ขูดออกมาให้หมด อืม แข็งหน่อยนะคะ ขูดออกมาให้หมด นี่ เสร็จแล้วนะคะ จะร้อนนิดนึง ถ้าน้องๆทำเองต้องระวังนิดนึงนะคะ จะร้อนมาก เราก็ทำการนวดนะคะ คลุกกับตัวเนื้อครีม มันจะไม่ติดมือ สังเกตน้องๆ มันจะทำให้การนวดง่ายขึ้น นวดลงนะคะ นวด โอเค นวดให้เข้ากันนะคะ เป็นเวลาสัก สิบนาที ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ลองดูว่าเนื้อแป้งเข้ากันได้ดีหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ก็โอเค
อ่า ทีนี้นะคะ เมื่อเราทำการนวดแป้งแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อแป้งค่อนข้างเนียนนุ่มนะคะ สังเกต มันจะเนียนนุ่มเห็นไหมคะ จะหลุดออกจากกันอย่างนี้เลย กลิ่นก็หอมตัว Baby Oil มากเลย น้องๆที่ผสมแป้งแล้วนะคะ อยากจะทำเป็นสีอื่นนะคะ ในการทำแป้ง อ่า ดิน ดินเหนียวไอ้ตัว ไอ้ดินอะไรนะ ดินญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ น้อง น้องก็ควรจะ อ่า แบ่ง แบ่งดิ อ่า ตัวแป้งตัวนี้เอาไปสองส่วนนะคะ ใช้ส่วนที่เราทำการผสมสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาผสมสีกันอีกทีหนึ่ง อันนี้พี่เจนนี่จะทำการแบ่งก้อนใหญ่อันนี้ไว้ใส่สีแดงเพื่อจะทำการปั้นเป็นตัวอื่นต่อไปนะคะ สีที่เราใช้ก็จะเป็นพวกสีอะคริลิกก็ได้นะคะ จะติดทนนาน แล้วก็สีน้ำ สีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ ทำการ โดยการทำการนะ เอาพู่กันมา บีบตัวสีลงไปในภาชนะที่เราจะใช้จุ่มน้ำหน่อย อ่า ทีนี้นะคะ ภาชนะที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เราสามารถที่จะนำมาผสมสีตัวแป้ง
มันจะได้ปังเลย
นี่นะคะ ใช้สีที่เราจะผสมสีเอา เราต้องการสีสดเราก็ใส่เยอะนิดนึง เนี่ยค่ะ สีเราเยอะมาก จะหมดแล้วไม่เหลือเลย ถ้าเราต้องการสีเยอะกว่านี้นะคะ เราก็ใส่เพิ่มได้ทีหลัง เราต้องการสีเข้มจัด เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนให้ทั่วกัน มีสีผสมน้ำไว้ มีน้ำอะไรอย่าง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวแป้งลงไปผสม ลงไปผสมสี ให้ทั่ว ทีนี้อาจจะต้องเลอะนิดนึง ช่วงแรกเราก็ทำการนวดก่อน ให้เข้ากัน ผสมนะคะ ไปทำการนวด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อเราผสมเสร็จแล้ว ลักษณะจะออกมาเป็นยังไง ค่ะ ทีนี้นะคะ พี่เจนนี่ก็เอามาสีมาผสมกับตัวเนื้อแป้งอะนะคะ ที่เราได้จากการเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะ ทำการนวดเพื่อผสมสี เข้าไปอีกทีนึง ว่าเราอยากได้สีอะไรอะนะคะ แต่นี้เราใส่สีแดงไป อ่า นิดเดียวนะคะ สีที่ออกมาก็เลยกลายเป็นสีคล้ายๆสีชมพูนิดนึง เนี่ยค่ะ นี่ดูนะคะ นี่ ก็จะเป็นดินญี่ปุ่นที่เราจะไปใช้ประโยชน์ในการปั้นแป้งได้ ปั้นอ่าตัวประดิษฐ์ได้อีกต่อไปนะคะ แต่ถ้าถ้าเราต้องการที่จะได้ตัว เนื้อดินน่ะนะคะ เนื้อดินญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสีอื่น เช่นสีแดงเข้ม สีเหลืองสีอะไร เราก็ทำการใช้ตัวที่เราปั้นไว้แต่ตอนแรกผสมสีอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตัวพลาสติกซีลนะคะ หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ก็ได้นะคะ เผื่อจะใช้แล้วก็นำมาผสมกับตัวโลชั่น แล้วก็ไว้นวดอีกทีเพื่อให้นิ่มต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ คราวหน้านะคะ เราจะมาพบกันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ